สอนการใช้งาน emeet S800 กับ TikTok Live Studio ทำยังไงไปดูกัน ติดตั้ง TikTok Live Studio นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดในส่วนของ TikTok Live Studio ขึ้นมา จากนั้นนะครับก็ล็อกอินในส่วนของ TikTok ของเราเนี่ยด้วยการสแกนนะครับนะ พอเราสแกนเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ เราจะยังไม่เห็นในส่วนของกล้องนะครับ เราก็กดคำว่า Camera นะครับเนี่ยไปที่ Landscape หาคำว่า Camera นะครับ และกดคำว่า Camera ตรงนี้มันเป็นกล้องของ MacBook นะครับนะ ให้เราหาคำว่า emeet Smart Cam S800 เราก็กดเลือกเข้าไป เห็นไหมครับ กล้องเนี่ยมันมาแล้วในแนวนอนนะครับ เราก็ปรับในส่วนของกล้องเรานะครับ นี่มันปรับแนวตั้งหรือปรับแนวนอนได้ เรามากดตรงนี้นะครับคำว่า rotate นะครับ มันก็จะทำให้กล้องของเราแหละครับ ตั้งขึ้น แล้วเราก็ปรับให้มันได้ระยะของเราซะให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะ อันนี้จำลองให้ดูนะครับ เราก็หาตำแหน่ง และในส่วนของตรงนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามาว่า ปรับฟิลเตอร์ได้ไหมนะครับเราสามารถที่จะปรับมันได้นะครับนะให้ฟิลเตอร์ของเราหน้าเนียนหน้าใสยังไงก็ได้นะครับ เป็นเอฟเฟกที่เพื่อนๆ ผู้หญิงผู้ชายหลายๆ คนสอบถามเข้ามา ว่าสามารถที่จะทำในส่วนของหน้าเนียนหน้า bright หน้าสวยเนี่ยได้ไหมนะครับ ได้หมดเลยเราสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ ก็ปรับตามใจชอบเลยอ่ะเนี่ยก็เป็นในส่วนของวิธีนะครับ การที่set up เข้า TikTok Live Studio นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้หลังจากเราเซตได้ปุ๊บเราก็ add source เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็เซตค่าต่างๆ ก็ขึ้นไลฟ์ได้เลยนะครับนะปรับขนาดให้มันพอดีนะครับนะก็ใช้ได้แล้วนะ โดยประมาณนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ